FC โอ้โหวันนี้เรามาดูอะไรเนี่ยลูกไก่กุ๊กกุ๊กออกไข่แล้วนะ
ลูกไก่ออกไข่
นี่เป็นไข่ไก่แล้วนะสวนอาจารย์ชาเนี่ย
ใช่ ชา
เป็นไงอาจารย์เชียน นำโด่งนะตอนนี้หัวแถว
โอ้ยอมแล้วของผมยอมแล้ว
นะ
ครับผม
วันนั้นเรามาหัวแม่โป้งนะ
สวยมากลูกสวยมาก
อืม
เนี่ยอย่างใหญ่ก็คืออันนี้นะวันนั้นเรามาหัวแม่โป้งนะ
ใช่
น้อยมากวันนั้นนะ
วันนั้นยิงแคลเซียมโบรอนกับ ไอนไป
ที่ว่าช่วงฝนน่ะแล้วมันกิ่งล่าง
ที่มันร่วง
FC สังเกตดูดิ กิ่งล่างร่วงเยอะมากเพราะว่าโดนฝน
อืม
เนี่ยวันนั้นมาลูกขนาดนี้
โดนฝนไป
ใช่ใช่เรายังมาแกะหมวกกันอยู่เลย
มา
เนี่ยขนาดนี้วันนั้นน่ะ
ใช่
แกะหมวก นี่ตอนนี้ ไม่รอเพื่อนแล้ว
ขนาดนี้วันนั้น
แล้วเขียวด้วยดิ
อืม
ไอ อาจารย์เชียนเขียวไหม
เขียวเขียวเขียว
โอ้โห
ทรงก็สวยด้วยลูกทรง
เขียว เขียวยิ่งกว่ากินคลอโรฟิล
สวยมากเลย
อ๋อ
มากินคอลลาเจนเข้าไป
กินคอลลาเจนคลอโรฟิลเข้าไป
อืม
อ
ว่าจะ
ย่างนี้ถือว่า ดีกว่าปีก่อนไหมอาจารย์
ดีกว่า
ดีกว่านะ
ครับปริมาณการติดดีกว่า
โอ้โหคือในช่วงวิกฤตอะ
ครับ
ของเราแก้เนี่ยแล้วมันเหลือกว่าปีก่อนว่างั้น
ปีก่อน เหลือต้นประมาณ8ลูก
แล้วก็สภาพดูไม่ได้ด้วยแต่ละลูก
เหลือต้น8ลูกจริง
ต้องมี detail เพิ่มนะ FC ไอ้8ลูกที่ว่านี่ดูไม่ได้อีกต่างหาก
จะเอาไปขี่ในคลองอยู่วันนั้น
เฮ้ยเรือเหรออาจารย์
เรือ
ผมบอกอาจารย์ช้าขอไปขี่ในคลองหน่อย
โอ้ แสดงว่าปีนี้ทรงดีกว่าเหรอ
ทรงดีกว่า
ทรงดีกว่าครับเนี่ย
เหรอ
ทรงเนี่ยผมเห็นแล้วว่าทรงดีลูกสวย
ทรงใช้ได้
อ๋อ
แต่ยังมีดอกมาอีก
แต่ตอนนี้เมื่อกี้เรานับก็40-50
50
50 ลูก
นะ
ซึ่งโดยโครงสร้างต้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจจะไว้สัก30เนาะ
30พอ
30
แต่ก็ยังมีดอกมาเพิ่มอีก
เนาะ เหรอ
ดอกออกไม่หยุด
ออกไม่หยุดนะ
ไหนดอกอ๋อยังมีดอกข้างบนอยู่
เดี๋ยวเราค่อยมาอินเสิร์ตให้
นี่
FC ดูลูกเนี่ยอันนี้ดอกก็ยัง
ดอก
รูดไม่จบไม่ทีนะ แต่ว่าอาจารย์จะไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมดอกอ่ะ
ยังมาอีก ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ใช่
นี่ออกอีก
ออกอีกคนงานหมดแล้ว
อันนี้คือต้นหัวถนนเลยที่เราเดินเข้ามา
ใช่
แล้วข้างหลังล่ะอาจารย์
ข้างหลังก็น่าจะมีแบบนี้
มีแบบนี้นะที่มันเป็นวิกฤตที่เรามาแก้กันนะ
ใช่
FC เดี๋ยวเราไปเลาะข้างหลังเพราะว่า
นี่เป็ด
มีเป็ดนะเป็ดออกเลยเหรอ
เป็ดออกนี่
ดูกันจ้ะดูกันเอาเป็ดกัน นี่จ้ะ ดูกัน
อันนี้คือเป็ดที่ว่าเอาออกแล้ว
มันมาลูกบน
นี่เป็ด นี่
จะได้ลูกที่เหลือจะได้โตเร็วๆนะ FC
นี่
มีเวลาเราก็มาเล็มออก ไป FC เดี๋ยวเราไปดูต้นหลังหน่อย เดินเลาะไป
เดินต้นต่อไป
ต้นต่อไป โหดอกเยอะเหลือเกินเนี่ย มันคันเขี้ยวอะไรนะมันเขี้ยวคันมือ FC เราขยับมาข้างในหน่อย
นี่
มีไหมอาจารย์
มี
ต้นนี้ลูกเยอะกว่าต้นเมื่อกี้อีก
ดอก
รุ่นวิกฤตใช่ไหมรุ่นนี้
ใช่ดอกเข้ามา
รุ่นวิกฤตหางแย้ร่วง FC ดูที่ยังเหลือเท่าไหร่เชียว โอ้ก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ย
เหลืออยู่เยอะยัง
เยอะกว่าต้นเมื่อกี้นะ
เยอะกว่าอันนี้เอาออก แต่งให้
นี่ FC
ดอกเป็นถึงดินเลยนี่จ้ะ
เนี่ย
ดอกถึงดิน
นี่เอาออก
เอาเป็ดออกก่อน
เพราะว่าปลายกิ่งเยอะนี่เนี่ยดูดิ
จะได้โตเร็ว โอ้อันนี้ไว้เป็นพวงได้นะตรงนี้นะหมวกก็ไม่ได้แก่นะอาจารย์นะ
ไม่ได้แกะสงสัยเด็กมันลืม
แล้วทุเรียนเนี่ยพวงหนึ่งไว้ไม่เกินกี่ลูกอะ
ดูกิ่งไง
ดูกิ่งเป็นหลัก
กิ่งใหญ่ไว้เยอะได้อะไรเงี้ยแต่ให้มัน
ไม่ที่มันเป็นช่อ
สมส่วน
4-5 ลูกอะ ไว้ได้ไหม
ดูกิ่งไง
อ๋อ
กิ่งใหญ่ก็ไว้ได้จะไว้พวง 5-6 ลูกก็ไว้ถ้ากิ่งเราใหญ่พอ
ทิ้งใช่ไหม
โอ้
ยังออกมาอีก
ข้างบนสวยอาจารย์ข้างบนทรงจะสวยกว่าข้างล่างเนาะ
ใช่ เพราะมันดึงอาหารไปข้างบนก่อน
เหมือนมัน กินอาหารได้เร็วกว่าเพื่อนอะ เห็นดอกแล้วหมั่นเคี้ยวจะดึงออกเรื่อย
กิ่งนี้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 ลูก ได้อยู่แล้ว6 ลูกกิ่ง
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27
แต่ทรงอาจจะสเปะสปะไปหน่อยนะอาจารย์นะเพราะว่า
ใช่มันมีรุ่นหลัง
มันมีรุ่นหลังดึงด้วยแล้วก็ตัวมันเองโดนฝนนะ
ใช่ ส่งทุเรียนถวายนครแบบนี้แหละ
ข้างบนมันแย่งหมดแล้วมั้งข้างบนสวยอะ
อุ้ยข้างบน
ข้างบนสวยกว่า
สวยกิ่งนั้นเนาะ โอ้กิ่งข้างบนเยอะ
ต้นนี้จะเล็กหน่อยก็สักกี่ต้นอะกี่ลูกอาจารย์
ประมาณนับได้เมื่อกี้ประมาณ
30
30
30 นิดๆต้นขนาดนี้นะ
ต้นนี้นะ
ปีที่แล้วได้8 ลูก
พูดแบบน้อยใจจัง8 ลูก
มาซีดูข้างในต่อ
อันนี้ก็ลูกใหญ่มีแล้ว
นี่ก็เพิ่งขึ้น ลูกใหญ่นู่น2 ลูก
โอ้ยไอ้นี่พี่ใหญ่ครับนี่
พี่ใหญ่นะ
ออกพร้อมกันไหมหรือว่าออกก่อน
กลมเดียว ออกก่อนเลย
พี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่
ถ้าพร้อมกันมันก็ต้องใหญ่ขนาดนั้นนะ
นึกว่าสมบูรณ์
ไม่
จริงสม
บานดอกก่อน นี่
ตอนขึ้นเกตนี่โดนฝนไง
โดนฝน
บิดกระจายเลย บางคนเขาอาจจะได้ทรงสวยๆเยอะไงอาจารย์มันไม่เหมือนกันนะพื้นที่น่ะ
ใช่ มันจะได้ทรงแบบนี้เยอะ
นครเหมือนกันก็จริง
อันนี้ต้องแต่งอีก
อยู่ที่ทิศทาง
มันอยู่ที่ว่าในโซนนั้นมันโดนฝนช่วงเขาขึ้นเกตกันไหม
ฝน สำคัญที่ขึ้นเป็ดเนี่ย
ขึ้นเกตกับตอนหางแย้นี่แหละ <laughs> โดนเยอะก็เบี้ยวเยอะ
หางแย้หล่น โดนฝน ขึ้นเกล็ดลูกเบี้ยว
นั่นแหละ แล้วต้องมาเกิดที่สวนอาจารย์ชา
ไม่เป็นการทดลอง
หรือสวนอื่นก็โดน
ส่วนอื่นก็โดน
สวนอื่นก็โดนเหมือนเรานะ อาจารย์ต้นนี้เรานับนี่เกินแล้วนะ
เกินเป้าที่ตั้งไว้
เกินเป้าไปไกลแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแต่งประมาณอีก 2รุ่น
แต่ง ครับ
FC ก็จะเหลือสัก 30-40 พอดี
30-40 พอนั้น
กับต้นประมาณนี้นะ FC ก็จะไม่ได้ไว้เยอะเกินไป
ใช่
นะครับ ทีนี้อาจารย์เป็นไง สูตรแก้วิกฤตซานโฮโมเดลก็ยังพอเหลือลูกให้เราอยู่ใช่ไหม
ใช่ พอเหลือลูก เราใช้แคลเซียมโบรอน บวกไอไนยิง ที่ลูกไป
ยิงอันนี้คือยิงตั้งแต่ตอนหางแย้นะ
ตอนเป็นหางแย้ครับ
หางแย้เพราะช่วงนั้นมันมีการร่วงจากฝนตก FC
ใช่ใช่
ก็คือช่วงวิกฤตเราใช้2ตัวฉีด อีกทีหนึ่งซ้ำ
ซ้ำประมาณ5 วันฉีดครั้ง
5 วันฉีดครั้งประมาณกี่ครั้งอาจารย์
2 ครั้ง
2 ครั้งนะ
อัดไป2
ทีนี้รอบฉีดปกติ
รอบที่ปกติเราก็ครบตัว
จะใช้ตัวไหน
ไอไนเทอร์โบเพรนแคลเซียมโบรอน นะ3 ตัว
3ตัว FC
เดี๋ยวจะมีขึ้นตัวที่4เดี๋ยวต้องรอให้ดอกหมดก่อน
รอเดี๋ยวรอเพิ่มพึ่งเทอร์โบนะเพราะตอนนี้ดอกก็ยังเดี๋ยวกระตุ้นออกมาอีก
ใช่ เดี๋ยวคนงานมันไม่ฉีด มันรู้มากผมต้องมาคุม
เดี๋ยวดอกเยอะเกิน
ไม่รู้หรอกนะหมอนะ ผมทำตามหน้าที่
เฮ้ย
ให้กล้องแพนดูงี้ได้ให้ฝาก FC ภาคใต้ดูนะ ทุเรียนทวาย
ทุเรียนถวายนคร
ดอกผ่าฝนออกมาได้ชุดขนาดนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมอาจารย์
ใช่ พอใจ
พอใจนะ
1,000,000%
อ๋ออาจารย์เชียนเราไปไหนแล้วพอใจไหมอาจารย์เชียนเสื้อแดงอาจารย์เชียนมาตรงกลางกันหน่อยอาจารย์
หนูน้อยหมวกแดงเนี่ย
โอ้โหหนูน้อยหมวกแดงเรา คู่แข่งพี่ต้อยนะ
น่า
นี่แหละ
หล่อกว่าต้อยละ
เราก็ต้อยหมวกแดงเราอีกนี่เชียนหมวกแดง
เชียนหมวกแดง
เสื้อแดงอีกต่างหาก
หนูน้อยหมวกแดงแดงทั้งชุด
เหรอเป็นไงอาจารย์เห็นแบบนี้แล้วเราเดินตามได้ไหม
ได้
กังวลไหมสูตรนี้
ผมกังวล
กังวลเรื่อง
เกี่ยวของผมจะเป็นแบบนี้ไหม
<laughs> ที่ต้องปรึกษาโค้ชแบบติดๆเลยนะ
โอ้
ไม่
ดูนะของครูเชียนต้นใหญ่กว่านี้กี่เท่าอ่ะ
ผมเครียดเลยบูชาถึง
ต้นใหญ่กว่านี้กี่เท่าอ่ะ
ถ้าเราไม่สวยเหมือนครูชานี่ทำไงเนี่ย
ตายอายก็
ยังไง
ต้นใหญ่มันต้องสวยกว่า
เราเก็บกระเป๋าเลยไหม กลับนคร
ไม่เอาแล้วปีหน้าขายดีกว่า
ขายสวนอ่ะ ผมไม่ซื้อ
FC เดี๋ยวเราให้ของค
เห็นแล้ว
รูเชียนขึ้นหางแย้ก่อนนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นดี
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมนะแล้วดูซิว่า
สัก10 วันนะค่อยไปดู
เดี๋ยวค่อยไปดูซิว่าอาจารย์เชียนนี่จะไล่อาจารย์ชาทันไหม
แต่ผมเห็นของอาจารย์ชาต้นโน้นลูกใหญ่ลูกใหญ่แล้วนู่น
ดูสิ เห็นอีกเหรอ อีกเหรอ
นู่น
ของดีเยอะแท้ส่วนนี้
ลูกใหญ่เลยต้นนู้น
ไป
เต็มต้นเลยลูกใหญ่ต้นนู้น
นั่น
ไม่
โอ้
เห็นไหม
เต็ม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 
ลูกใหญ่กับ
เราจะเดินไม่ไหวนะอาจารย์
ลูกใหญ่ลูกใหญ่แบบนี่เลยอ่ะนู่นเต็มต้นเลย
อาจารย์มันกี่ต้นแปลงเนี้ย
แปลงนี้180ต้น
เหรอเราเดินสัก8ต้นก็พอแล้วมั้ง FC
8ต้นพอครับ
เดี๋ยวจะเช็ดเหงื่อไปเยอะกว่านี้นะ FC อ่ะเดี๋ยวเรา insert ภาพไปดู FC
สินค้าของเรามีพร้อมนะครับนะฝากเบอร์อาจารย์ชาด้วยนะครับ 0819560322 นะสินค้ามีครบทุกตัว
ครบทุกตัว ถ้าเขาอยากจะมาเยี่ยมชมสวนนี่เราอยู่บริเวณไหนของท่าศาลา
นะ ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลา นะ
ก็โทรมานัดกันดีกว่ากิ้งกลางอยากเห็นนี่ลูกจริงหรือลูกพลาสติก
ใช่ ลูกจริงอันนี้
ลูกจริงหรือพลาสติกอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็กิ้งกลางมาหาอาจารย์
ได้
นะครับฝากพี่น้องชาวใต้ทำทุเรียนทวายนะครับซานโฮโมเดลมีแล้วที่นครศรีธรรมราช
ครับ ใช่แล้ว
ติดต่อที่สวนอาจารย์ชาได้
ใช่ ครับผม
นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป insert ให้ดูว่าลูกเนี้ยเยอะแยะไปหมดทุกต้น180ต้น
ครับผม
โอเคนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ